พบกับรายการ
สัมมาพาไป
ไป อืมอร่อย
มันเป็นโปรตีนที่มนุษย์แปรรูปจากถั่วเหลืองได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดครับ
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ พบกับรายการ
สัมมาพาไป
ไป กับดาค่ะ
สตางค์ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ดาและน้องสตางค์จะพาท่านผู้ชมไปทำความรู้จักกับแหล่งโปรตีนจากพืช
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้ไม่บริโภคเนื้อสัตว์ค่ะ
ค่ะ ท่านผู้ชมคงอยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ว่าสิ่งที่ดาและน้องสตางค์จะพาไปทำความรู้จักคืออะไร
สิ่งนั้นนั้นก็คือ
คือ
คือ
เทมทะเรมเทมเทม
แทมแทมแทมเป้
เป้
เจริญธรรมสำนึกดีครับ ผมนะครับอาชัยนะครับ ก็เป็นชาวชุมชนราชธานีอโศกนะครับ เทมเป้คือ ถั่วเหลืองนะครับที่ถูกแปรรูปในวัฒนธรรมของอินโดนีเซียนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วทั่วโลกเราเนี่ยมีการกินถั่วเหลืองกันมายาวนานแล้วนะครับ แต่ทีนี้เจ้าถั่วเหลืองเนี่ยเป็นถั่วที่มีสารอาหารเนี่ยเยอะมากกว่าถั่วหลายๆชนิดนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มของโปรตีน แต่ว่าถั่วเหลืองเนี่ยจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง คือเป็นถั่วที่มีเซลลูโลสสูงกว่าถั่วปกตินะครับ มีค่าอะมิโลสที่มันสูงมาก ซึ่งมันทำให้กลไกการย่อยดูดซึมยากมากนะครับ ถั่วเหลืองเนี่ยจึงต้องผ่านกระบวนการในวิธีต่างๆ ที่จะทำยังไงก็ได้ให้สามารถที่จะดูดซึมเอาสารอาหารที่อยู่ในถั่วเหลืองอะมาให้สู่ร่างกายเราได้มากที่สุดนะครับ เทมเป้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งวัฒนธรรมการจัดการถั่วเหลือง โดยที่ทำให้ถั่วเหลืองเนี่ย ถูกย่อยนะครับ การย่อยในที่นี้ก็คือการย่อยด้วย รา จุลินทรีย์ แบคทีเรียนะครับ แล้วก็ยีสต์นะครับ ซึ่งสิ่งมีชีวิตจุลชีพเหล่านี้จะมีหน้าที่ย่อยถั่วเหลือง แล้วทำให้ถั่วเหลืองมีโมเลกุลที่เล็กลงเราจึงสามารถที่จะดูดซึมนะครับ สารอาหารจากถั่วเหลืองได้เต็มที่มากที่สุดครับ ถั่วเหลืองเนี่ย เป็นถั่วที่มีสารอาหารเยอะอยู่แล้ว ทั้งโปรตีน แคลเซียม แร่ธาตุ วิตามินนะครับ แล้วก็มี สารต้านอนุมูลอิสระหรือว่าอะไรอีกเยอะแยะมากมายที่มันมีอยู่ในตัวของมันอยู่แล้วเพียงแต่ว่า ถั่วเหลืองเนี่ยมันจะต้องถูกกระบวนการย่อยสลายด้วยจุลินทรีย์แบคทีเรียแล้วก็รานะครับราเนี่ยมันจะเข้าไปย่อยถั่วเหลืองโดยใช้เอนไซม์ในธรรมชาติของเขาไปย่อย พอย่อยแล้วเนี่ยโมเลกุลของโปรตีนที่มีขนาดใหญ่เนี่ยจะถูกตัดทอนให้เล็กลงสั้นลงเล็กลงสั้นลงเรื่อยๆยิ่งมีโมเลกุลละเอียดเท่าไหร่เนี่ยเวลาที่เข้าไปในร่างกายของมนุษย์ที่กินเข้าไปเนี่ยเราจะสามารถดูดซึมโปรตีนได้เต็มประสิทธิภาพมากที่สุด นะครับโดยหลักเชิงวิชาการเนี่ยสมมติว่าถ้าเราเอาโปรตีนมาหนึ่งชิ้นหนึ่งก้อนอะไรก็แล้วแต่ แล้วเรากินเข้าไปเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะได้ตามที่เรารู้แค่นั้นแต่เราจะต้องใช้เคมีในร่างกายเราไปย่อยจนมันละเอียดมากจนมันถึงจะเอาไปใช้ได้ ทีนี้ถ้าเปรียบเทียบถั่วเหลืองเหมือนกัน ถูกเอาไปต้มเฉยๆเลยต้มให้สุกแล้วก็มากินอันนี้จะดึงสารอาหารได้น้อยมากเพราะว่าความเป็นไฟเบอร์เป็นเซลลูโลสมันจะป้องกันแล้วก็ต้านการดูดซึมไม่ให้เราดูดซึมได้สักเท่าไหร่ ทีนี้ถ้าเราเอาถั่วเหลืองเหมือนกันไปแปรรูปเป็นเต้าหู้โดยการสกัดเอาโปรตีนออกมาก็วิธีของเขาก็จะใช้วิธีการแช่น้ำแล้วก็ไปปั่นไปโม่ แล้วก็สกัดเอาน้ำสีขาวๆนั้นออกมาที่เรียกว่าน้ำเต้าหู้นั่นแหละแล้วก็เอาไปต้มให้สุกแล้วก็ใช้ดีเกลือเข้าไปทำปฏิกิริยาให้โปรตีนจับตัวกันเป็นก้อนอันนี้คือก้อนเต้าหู้ เวลาเราเอาโปรตีนแบบนี้มากินเนี่ยเราจะย่อยง่ายขึ้น นะครับแต่ถ้าไปเปรียบเทียบกับเทมเป้เนี่ยเทมเป้คือเอาถั่วทั้งเมล็ดเลย แล้วก็คือไม่ได้ไปสกัดแบบนั้นแต่ให้จุลินทรีย์เข้าไปสกัดภายในคือเข้าไปย่อยภายใน ทีนี้ไปไปมาๆนะครับจากทางวิทยาศาสตร์ที่เขาศึกษากันเนี่ยเขาพบว่า โมเลกุลของเต้าหู้กับของเทมเป้เทมเป้จะมีขนาดเล็กกว่าเต้าหู้อีกนะครับพอกินเข้าไปแล้วเนี่ยร่างกายแทบจะไม่ต้องใช้ศักยภาพอะไรในการสร้างเอนไซม์ไปย่อยสักมากมายเท่าไหร่ก็คือสามารถจะดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว มันจึงเป็นข้อได้เปรียบหนึ่งของเทมเป้ที่เป็นวิธีการกินถั่วเหลืองที่น่าจะมีศักยภาพที่ ที่ สูงแทบจะที่สุดแล้วนะครับ
โห รู้ประโยชน์แล้ว อยากรู้ขั้นตอนการทำเทมเป้เลยค่ะ
วิธีการทำเทมเป้เนี่ยจริงๆแล้วไม่ยุ่งยากนะครับเพราะว่าเทมเป้เนี่ย ตอนที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อประมาณสักสามร้อยปีที่แล้วหมายความว่าในยุคเมื่อสามร้อยปีที่แล้วยังไม่มีไฟฟ้ายังไม่มีเครื่องฟิสิกส์อะไรเลยที่จะมาช่วยเรานะครับแสดงว่าการทำเทมเป้เนี่ยใช้ เครื่องไม้เครื่องมือพื้นฐานที่อยู่ในครัวเรือนทั่วไป เอาแค่นี้เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำขนาดนี้ ก็คือการทำเทมเป้เนี่ยก็จะเริ่มจากการเอาถั่วเหลืองเนี่ยนะครับมาแช่ให้จุลินทรีย์ในธรรมชาติเนี่ยเขาเข้าไปย่อยก่อนนะครับ
A few moments later.
ก็พอได้ที่แล้วก็จะถั่วเนี่ยที่ถูกย่อยด้วยจุลินทรีย์ในธรรมชาติเนี่ยเอามาล้างให้สะอาดแล้วก็เอาไปต้ม นะครับหลังจากต้มเรียบร้อยแล้วก็จะมีการยกถั่วที่ต้มสุกขึ้นมานะครับแล้วก็ทำให้สะเด็ดน้ำทำให้แห้งลง เรามาถึงในขั้นตอนเกือบจะสุดท้ายแล้วแล้วก็สำคัญมากนะครับในขั้นตอนนี้คือการใส่กล้าเชื้อเทมเป้ลงไปนะครับทำให้เกิดเป็นก้อนเทมเป้ขึ้นมาเปลี่ยนจากถั่วเหลืองเป็นก้อนเทมเป้นี่ความสำคัญคือเราจะต้องระบายความร้อนออกก่อนนะครับถ้าร้อนๆอยู่แล้วเราใส่เชื้อลงไปเลยเนี่ยเชื้อมีโอกาสที่จะไม่สมบูรณ์แล้วก็ตายได้นะครับทีนี้อุณหภูมิที่เหมาะสมเนี่ยโดยประมาณนะครับก็คือประมาณอุ่นๆอุ่นขนาดไหนเอาง่ายๆแบบบ้านๆนะครับอาชัยจะใช้วิธีการเอามือตัวเองเนี่ย ไม่สัมผัสกับถั่วโดยตรงนะครับไปสัมผัสกับก้นกระทะนะครับถ้าเป็นใครทำที่บ้านสเกลเล็กลงมาเรายกกระทะแล้วเราเอามือแตะก้นกระทะข้างล่างถ้าเราเอามือไปแตะก้นกระทะแล้วนะครับ ไม่ต้องดึงมือออกเราทนได้อันนั้นคืออุณหภูมิที่กล้าเชื้อเทมเป้จะไม่ตายก่อนที่เราจะคลุกเชื้อนอกจากอุณหภูมิที่มันไม่ร้อนจนเกินไปนะครับ สำคัญมากคือความความชื้นนะครับถ้าถั่วยังเปียกยังแฉะอยู่เนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นอุปสรรคในการเติบโตของราเทมเป้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าแฉะมากเนี่ยแบคทีเรียจะโตได้เร็วกว่ารานะครับสิ่งที่สำคัญคือเราต้องให้ราโตก่อนราเทมเป้โตก่อนแล้วเขาก็จะสร้างลักษณะของถั่วออกมาเป็นก้อนเทมเป้ที่เราเห็นนะครับต่อมาเราจะมาหว่านกล้าเชื้อกันนะครับถ้ากล้าเชื้อเทมเป้ไม่มีคุณภาพหรือเชื้อที่ตายแล้วเนี่ยเรามาหว่านเนี่ยมันจะไม่เป็นเทมเป้สุดท้ายแบคทีเรียก็จะโตแทนก็จะอาจจะออกมาเป็นพวกถั่วเน่านะครับทริคสำคัญอย่างหนึ่งคืออย่าให้พื้นผิวในร่างกายของเราผิวหนังของเรา ไปสัมผัสกับถั่วโดยตรงนะครับทีนี้ตรงนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะใช้ถุงมืออนามัยหรือบางคนที่ไม่มีถุงมืออนามัยให้ล้างมือให้สะอาดนะครับด้วยสบู่หรือว่าจะฉีดด้วยแอลกอฮอล์เพื่อลดการที่จะมีเชื้อแบคทีเรียลงไปปนเปื้อน นะครับสิ่งที่สำคัญคือช่วงที่ราเทมเป้กำลังจะเติบโตเนี่ยถ้ามีแบคทีเรียโตลงไปแทรกเนี่ยก็อาจจะทำให้เทมเป้เนี่ยไม่สมบูรณ์ได้นะครับเราก็จะโรยเชื้อถ้าทำแบบบ้านๆก็คืออาจจะใช้ทัพพีใช้ตะหลิวนะครับเป็นตัวคนอย่าเอามือไปคนโดยตรงนะครับหรือถ้าจะใช้มือก็คือต้องใส่ถุงมือก่อนสเกลที่ท่านเห็นนี้มันเป็นสเกลแบบ กึ่งอุตสาหกรรมแล้วล่ะนะครับก็คือทำเยอะทำขนาดใหญ่ ในครัวเรือนในพื้นบ้านเนี่ยอาจจะทำกระทะเล็กๆนะครับก็อาจจะเ เครื่องมืออาจจะแตกต่างกันแต่จริงๆแล้วโดยทฤษฎีเดียวกันก็คือเราต้องคลุกเชื้อให้ทั่วนะครับ อ่า โอเคครับตอนนี้ก็น่าจะเข้ากันดีแล้วนะครับทีนี้นะครับก็เข้าสู่ขั้นตอน การ กรอกลงนะครับอยู่ในบรรจุหีบห่อภาชนะนะครับนี้ในสมัยโบราณเขาใช้ใบตองนะครับนี้สมัยใหม่อาจจะบางทีหาใบตองยากนะครับก็อาจจะต้องใช้เป็นถุงพลาสติกหรือภาชนะเป็นกล่องพลาสติกก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้เราจะใช้ถุงพลาสติกนะครับอาชัยก็จะไม่ไม่อัดแน่นมากนะครับก็คือจะใส่พอประมาณนะครับทีนี้เราก็มาถึงขั้นตอนเกือบจะท้ายสุดแล้วนะครับก็คือซีลถุงพลาสติกนะครับอันนี้เราก็จะกดซีลเลยนี่คือเสร็จแล้วนะครับในกรณีแบบนี้เราถ้าเรายังไม่เจาะเทมเป้จะยังไม่เดินนะครับแต่ว่าถ้าเราไม่เจาะแล้วเราไว้ในอุณหภูมิปกติถ้าไว้นานเกินไปเชื้อเทมเป้จะตายได้นะครับก็ไม่ควรจะเกินหนึ่งสัปดาห์นะครับแต่นี้เราจะเจาะเลยนะครับอ่าการเจาะก็คืออาจจะใช้เข็มมาเจาะนะครับหรือว่าอะไรที่คมนะฮะแหลมไม้จิ้มฟันอะไรก็แล้วแต่อันนี้เราจะมีตัวเจาะเทมเป้โดยเฉพาะนะครับเป็นเข็มเลย เจาะทีเดียวได้หลายรูนะ นี่แค่นี้เองนะครับทีนี้หลังจากนี้เราก็จะเอาเจ้านี่ไปบ่มนะครับอ่านี่นะครับก็คือขั้นตอนที่เอามาบ่มแล้วนะครับเราเจาะมาเรียบร้อยวิธีการคือเอามาวางนะครับเป็นพื้นที่ที่อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับเป็นอุณหภูมิห้องปกตินะครับ แล้วก็เวลาที่วางนะครับ เราก็อย่าไปจับอย่าไปทำอะไรเขานะครับปล่อยให้เขาเดินตามธรรมชาติซึ่งจะใช้เวลาค่าเฉลี่ยมาตรฐานของประเทศไทยก็ประมาณสองวันฤดูร้อนหรือฤดูฝนนะฮะถ้าเป็นฤดูหนาวนี่อาจจะนานกว่านั้นได้เหมือนกันนะครับ พอสองวันผ่านไปนี้ครับคือจะแน่นแข็งนะฮะสามารถที่จะหั่นแล้วเนี่ยไม่ร้าวไม่แตกนะครับ
เทมเป้ปรุงสุกกับเทมเป้สดต่างกันยังไงคะ
เทมเป้ปรุงสุกกับเทมเป้สดนะครับก็จะใช้คำว่าเทมเป้ที่ผ่านความร้อนกับเทมเป้ที่ไม่ผ่านความร้อนแล้วกันเทมเป้สดสามารถกินได้เลยโดยไม่ต้องทำอะไรเพราะว่าหนึ่งถั่วเนี่ยสุกมาแล้ว แล้วสุกมาแล้วไม่พอจุลินทรีย์ลาเข้าไปย่อยอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยสิ่งมีชีวิตที่มาย่อยพวกนี้เขาเรียกว่าโปรไบโอติกหรือว่ากลุ่มจุลินทรีย์แบคทีเรียดีลาดีพวกนี้จะไม่ค่อยเป็นพิษต่อร่างกายถ้าเรากินเข้าไปสดๆเลยเนี่ยเราจะได้รับเอนไซม์จากจุลชีพเหล่านี้ที่เขาสร้างเอาไว้นะครับมากมายเต็มไปหมดเลยแต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราเอาเทมเป้ก้อนเดียวกันนี้เอาไปผ่านความร้อนทุกอย่างเลยความร้อนเนี่ยจะทำลายเอนไซม์ส่วนที่เขาสร้างสดๆนี้เอาไว้ซึ่งเอนไซม์เนี่ยจะสลายตัวเร็วมากมันมีประโยชน์ต่อร่างกายเรานะแต่ว่ามันจะสลายตัวเร็วมากในเทมเป้เนี่ยมันจะมีกลุ่มของโปรไบโอติกคล้ายๆกับโยเกิร์ตนะฮะถ้าเวลาเรากินโยเกิร์ตปุ๊บเราก็จะเห็นว่าเอ๊ะมันมีสิ่งมีชีวิตที่ให้ประโยชน์กับร่างกายกับลำไส้เราเยอะแยะมากมายในเทมเป้มีคล้ายๆอย่างนั้นเลยทีนี้ถ้าเราเอาเทมเป้เนี่ยไปผ่านความร้อนเมื่อไหร่เกินกว่าสัก สี่สิบเก้าถึงห้าสิบ องศาเนี่ยพวกนี้ก็จะตาย พอพวกนี้ตายเนี่ยหมายความว่าประโยชน์ในส่วนของทั้งเอนไซม์ของทั้งโปรไบโอติกเราไม่ได้มันจะหายไปแต่ว่าคุณค่าทางอาหารหลักๆนะครับที่เป็น macronutrient อย่างเช่นโปรตีนแร่ธาตุต่างๆพวกนี้จะไม่สูญเสียไปแสดงว่าถ้าเราเอาก้อนเทมเป้ไปประกอบอาหารเมื่อไหร่เนี่ยเราเสียแค่เอนไซม์กับโปรไบโอติก แต่ว่าคุณค่าหลักๆในอาหารกลุ่มโปรตีนอะไรก็ยังอยู่เต็มสมบูรณ์เหมือนเดิมเทมเป้สามารถที่จะเอาไปประกอบอาหารวัฒนธรรมได้ทั่วโลกอะไรที่เป็นวัฒนธรรมการทำอาหารที่ใช้เครื่องเทศที่ใช้เครื่องปรุงอะไรก็ช่างตัวเทมเป้จะเข้าไปร่วมในอาหารนั้นได้ทุกอย่างเพราะอะไรเพราะเทมเป้มีลักษณะกายภาพที่สามารถเข้ากับรสได้ได้ทุกรสชาติคือเขามีรสจืดกับมัน มันจึงสามารถที่จะดึงรสชาติและอรรถรสของอาหารในหลายๆชนิดได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ
ข้อควรระวังในการรับประทานเทมเป้ล่ะคะ
ในโลกนี้อาหารไม่ว่าจะวิจัยอะไรมาดีแค่ไหนก็ช่างแต่มันไม่เคยดีกับทุกคนบนโลกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อาจจะมีบางคนนะครับที่ไม่ถูกกับการกินเทมเป้นะครับยกตัวอย่างเช่นเทมเป้เนี่ยทำมาจากถั่วเหลืองทีนี้มีบางคนที่แพ้ถั่วเหลืองนะครับคนที่แพ้ถั่วเหลืองเนี่ยไม่ว่าจะกินเต้าหู้ไม่ว่าจะกินอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันก็เป็นแอนติเจนต่อร่างกายเขาก็คือมีปัญหาต่อสุขภาพสำหรับคนที่แพ้ก็เลยคนที่แพ้ถั่วเหลืองเนี่ยควรจะพิจารณาเรื่องการกินเทมเป้แล้วก็เช็คให้ดีถ้ากินแล้วเนี่ยมีอาการแพ้เนี่ยไม่ควรจะกิน ต่อมาคนอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะก็คือคนกลุ่มที่แพ้ยีสต์แบคทีเรียหรือรานะครับอันเนี้ย เคยเห็นไหมจะมีบางคนที่กินเห็ดแล้วแพ้ทั้งๆที่คนร้อยคนกินเห็ดไม่แพ้แต่คนนี้คนเดียวกินเห็ดแล้วแพ้เขาแพ้ราบางชนิดซึ่งร่างกายเขาไม่ตอบสนองต่อเห็ดชนิดนั้นเพราะเห็ดมันก็คือราสายพันธุ์หนึ่ง เทมเป้ก็เหมือนกันเทมเป้ก็คือราสายพันธุ์หนึ่งถึงแม้โดยภาพรวมนักวิทยาศาสตร์ตีความว่ามันคือโปรไบโอติกมันคือราที่ดีต่อสุขภาพแต่บางคนก็อาจจะแพ้เทมเป้แพ้ราจากเทมเป้ได้ นะครับแต่อาจจะเป็นส่วนน้อยเช่นกินเทมเป้แล้วมีอาการคันอ่าบางคนเวลาแพ้นะกินเห็ดบางอย่างแล้วมีอาการคันเทมเป้บางคนก็มีอาการแบบนี้ได้ ให้สังเกตตัวเองนะครับการกินเทมเป้ถ้าเราแพ้เทมเป้เราจะไม่กินเทมเป้นะครับหรือบางคนเนี่ยกินเทมเป้สดแล้วมีอาการแต่พอเทมเป้เอาไปผ่านกระบวนการทำเป็นอาหารไม่เป็นไรอ่าอันนี้ทุกคนก็ต้องกลับมาเช็คตัวเองว่าสิ่งที่เรากินเนี่ยไม่ว่าดีหรือไม่ดีไม่รู้ถูกกับเราหรือเปล่าด้วยนะครับ
อยากให้อาชัยสรุปเหตุผลค่ะ ว่าทำไมเราถึงควรบริโภคเทมเป้คะ
เทมเป้เนี่ยถือเป็นเป็นฟู้ดเป็นอาหารที่เข้าข่ายในทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพถือเป็นอาหาร healthy หลักๆเราบอกว่ากินเทมเป้คือเราจะยกความโดดเด่นคือโปรตีน แต่ว่าเทมเป้มีมากกว่าโปรตีนเพราะเทมเป้มีใยอาหารที่สูงมากเหมือนกับการกินผัก เทมเป้มีวิตามินที่หาไม่ได้ในอาหารทั่วไปอย่างเช่นวิตามิน บี สิบสอง นะครับแล้วอย่างหนึ่งก็คือเทมเป้มีโปรตีนที่โมเลกุลที่เล็กมากเมื่อเทียบแล้วเมื่อเข้าไปสู่ร่างกายแล้วร่างกายจะดูดซึมได้เร็วมากอันนี้คือความพิเศษเลยของเทมเป้ที่โปรตีนหลายๆชนิด ค่อนข้างที่จะยังไม่สามารถที่จะสู้กับเทมเป้ได้ถ้าเรามาสู้กันทุกประตูขนาดนี้ นะครับตรงนี้มันคือความโดดเด่นแต่ในความโดดเด่นนี้เองเนี่ยสิ่งสำคัญคือมันเป็นสิ่งที่จับต้องได้และไม่ซับซ้อน สมมติว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าเราเห็นว่า soy protein isolate โปรตีนต่างๆที่สกัดมาจากระบบเคมีอุตสาหกรรมเนี่ยมีประสิทธิภาพสูง แต่นี่ คือการที่เราจะต้องพึ่งพาระบบอุตสาหกรรมอย่างเดียวเราไม่สามารถผลิตเวย์โปรตีนเองได้ soy protein จากถั่วเหลืองเองเราไม่สามารถผลิตได้เลย แต่เราสามารถที่จะผลิต เทมเป้ขึ้นมาเองได้ในทุกบ้านในทุกครัวเรือนแสดงว่าสิ่งที่มันมีประโยชน์มากขนาดนี้แต่มันจับต้องได้จริงมันสามารถที่จะผลิตได้แม้กระทั่งหลายๆคนศึกษาเรื่องการทำเทมเป้ดูในอินเทอร์เน็ต ไม่ได้มีพื้นที่อะไรมากมายอยู่บนคอนโดเขาก็สามารถที่จะทำอยู่ในห้องเล็กๆของเขาได้ง่ายมากนะครับซึ่งง่ายกว่าการทำอะไรหลายๆอย่าง ในส่วนตรงนี้อาชัยเลยมองว่าถ้าวันนี้เราศึกษาเรื่องเทมเป้กันเนี่ยและเราจะเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่เราสามารถจะทำได้จริงๆอย่างไม่ยากเย็นและเป็นไปได้ไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนนะครับอยู่ในเมืองเลยหรือจะอยู่ชนบทอยู่ที่ไหนเราก็ทำเทมเป้ได้ นะครับตรงนี้คือความง่ายและที่สำคัญคือยิ่งถ้าเราเรียนรู้แล้วทำเทมเป้ได้เราจะสามารถที่จะประหยัดนะครับค่าใช้จ่ายโดยเฉพาะเรื่องอาหารเราอยากกินอาหารดีๆทุกวันนี้เราต้องเสียเงินเยอะมากเลยเพื่อที่จะซื้ออาหารดีๆที่มีคุณภาพมากินแต่ว่าถ้าเราทำเทมเป้ได้เนี่ยเราสามารถที่จะซื้อวัตถุดิบคือถั่วเหลืองซึ่งถั่วเหลืองเนี่ยกิโลละไม่กี่บาท แต่เราสามารถที่จะแปรรูปมาเป็นเทมเป้ได้ซึ่งจริงๆเทมเป้ในท้องตลาด มีราคาที่สูงมากนะครับถ้าเปรียบเทียบทุกวันนี้ยังแพงกว่าเต้าหู้หลายเท่า ถ้าเราเนี่ยสามารถที่จะทำเทมเป้เองเรียนรู้ทำเองได้เราสามารถที่ซื้อถั่วเหลืองกิโลละไม่กี่บาทและเราก็จะทำเทมเป้กินเทียบเท่ากับเราต้องเสียเงินจำนวนมากเพื่อที่จะซื้ออาหารคุณภาพดีอย่างเทมเป้มากิน นะครับตรงนี้มันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้อาชัยเลยอยากจะสนับสนุนนะครับว่า เทมเป้เป็นสิ่งที่จับต้องได้จริงทำได้จริงนะครับแล้วก็จะเป็นประโยชน์กับทุกคนได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเทมเป้เนี่ยนะครับ เป็นนวัตกรรมอาหารที่มีประโยชน์ต่อมนุษยชาติและสามารถพึ่งพาตัวเองได้จริงนี่แหละครับคือความสำคัญที่เราไม่ควรจะมองข้ามเทมเป้เลยนะครับ
อือหือวันนี้เนี่ยถือได้ว่ามาทำความรู้จักเจ้าเทมเป้แถมได้ความรู้เกี่ยวกับเทมเป้แบบแน่นๆจุกๆเลยนะสตางค์
ใช่ค่ะพี่ดา เทมเป้เนี่ยมีประโยชน์สูงมาก ขั้นตอนการทำก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะทำให้นึกถึงคำว่าประโยชน์สูงประหยัดสุด ซึ่งตรงกับเจ้าเทมเป้มากๆเลยนะคะ
รู้แบบนี้แล้วเนี่ยท่านผู้ชมอย่าลืมหาเทมเป้มารับประทานที่บ้านกันด้วยนะคะ
นอกจากที่อาชัยจะทำเทมเป้ไว้ให้คนทั้งชุมชนของเราได้กินแล้วเนี่ย ยังเป็นสินค้าส่งออกของชุมชนด้วยนะคะ
และนี่ก็นะคะก็คือเทมเป้ที่ทอดเสร็จแล้วแปรรูปเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาชิมให้ดู อืมอร่อย อืมกรอบมาก อืม อร่อยจัง น่าเสียดายจังเลยนะคะเวลาของเราก็ได้หมดลงแล้วค่ะ ค่ะท่านผู้ชมสามารถรับชมสดได้ทางช่องทาง Boonniyom TV ทุกวันพุธเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีค่ะ
รับชมย้อนหลังได้ที่เพจ Facebook
Boonniyom โฟโตกราฟเฟอร์ค่ะ
หรือช่องทาง YouTube
บวรราชธานีอโศกค่ะหรือจะพิมพ์เป็นชื่อรายการก็เจอค่ะ
ฝากกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
กดกระดิ่ง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากพวกเรานะคะ
ค่ะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยหรือให้กำลังใจ แนะนำไอเดียในการทำคลิปได้นะคะ
สำหรับวันนี้สตางค์ค่ะ
ดาค่ะ พวกเราสองคนและทีมงานสื่อ Boonniyom TV ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ
แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะบ๊ายบาย
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ อ้าว
จบแล้วค่ะ มหรสพจบแล้วค่ะ
ว้าวลืมกด record
เฮ้ย
เราเล่น อ๋อ หนึ่ง เอาใหม่
เอ้ยทำไมไม่หนึ่งสักทีอะ
<laughs> แหมยังไม่หนึ่งเลย หนึ่ง record ครับ
ค่ะ และนี่นะคะก็คือเอาใหม่
ทำไมหัวกล้องเหรอ
อือหือวันนี้เนี่ยถือได้มา อย่าขำต่อได้
โอเคหนึ่งสองทำให้หนูนึกถึง
นึกถึง
ทำให้หนูนึกถึงหนูนึกถึงคำว่า
หนูนึกถึง
ทำให้หนูนึกถึงคำว่าสามารถติดตมติดตม
ไม่คือ ตอนแรกอะพยายามตัวนิ่งๆให้มันแบบต่อกันได้แล้ว
ติดตม
แต่ว่า เอาเอาใหม่
บ๊ายบาย
มีดอกไม้ด้วยอะเก่งมากค่ะ